สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นปรากฏการณ์ศรัทธาครั้งใหญ่เลยคือโครงการทอดผ้าป่าช่วยชาติ ที่หลวงตามหาบัวท่านเป็นผู้ริเริ่มนะคะ
ครับผม
เริ่มจากทองคำเจ็ดกิโลกรัม เงินสดอีก ยี่สิบสอง ล้านบาท ตอนแรกก็ว่าเยอะแล้วนะคะ
ครับ แค่นั้นก็ถือว่าเยอะมากแล้ว
แต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โห กลายเป็นทองคำเกือบสองตัน
อืม
เงินสดอีกมหาศาลเลย รวมๆแล้วเป็นพันล้านบาท
ใช่ครับ เป็นตัวเลขที่เอ่อสะท้อนพลังศรัทธาได้ชัดเจนจริง ๆ ครับ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อ้างอิงจากธรรมเทศนาของหลวงพ่อสนอง กตะอุญโยที่วัดสังฆทานนะครับ ท่านได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้
อ๋อค่ะ หลวงพ่อสนองวัดสังฆทาน
ครับ ท่านก็เชื่อมโยงกับหลักธรรมคำสอนที่เอ่อน่าสนใจมากๆครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองมาทำความเข้าใจแก่นคิดสำคัญสำคัญจากธรรมเทศนาของท่านดูนะคะว่า อะไรเป็นพลังขับเคลื่อนเบื้องหลังเรื่องนี้
ครับผม
แล้วแนวคิดเรื่องบารมีที่พูดพูดกันเนี่ยมันมีบทบาทอย่างไร แล้วก็คำสอนอื่นๆ เช่น การให้ทาน การปฏิบัติธรรม มันเกี่ยวกับชีวิตเรายังไงบ้าง
ครับก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ
ลองมาสำรวจด้วยด้วยกันนะคะ
ได้ครับ เริ่มที่บรรยากาศงานที่วัดสังฆทานก่อนเลยไหมครับ
ดีเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนั้น
คือตามที่หลวงพ่อสนองท่านเล่าไว้นะครับ วันนั้นเนี่ยคนมาเยอะมาก เยอะแบบชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยในประวัติวัดสังฆทาน
โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลย
ครับ หลั่งไหลกันมาแบบว่าแน่นวัดไปหมดเลย
แล้วความสำเร็จมหาศาลขนาดนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่จากองค์หลวงตาคนเดียวแน่ ๆ ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลยครับ มาจากแรงสนับสนุนของผู้คนจำนวนมากจริง ๆ โดยเฉพาะกลุ่มอาสาสมัคร ทายกทายิกา อันนี้คือพลังสำคัญเลย
พวกเขาทำอะไรกันบ้างคะ ในธรรมเทศนาเล่าไว้ไหม
เล่าครับท่านเล่าว่าอาสาสมัครเนี่ยมีหลายอาชีพเลยนะ หมอ พยาบาล ข้าราชการ ชาวบ้านทั่วไป คือกลางวันก็ทำงานของตัวเองไปตามปกติ
ค่ะ
แต่พอกลางคืนเนี่ยก็มาช่วยกันบอกบุญแจกซองผ้าป่ากัน ถึงดึกดึกดื่นดื่นๆเลยนะครับ ขับรถไปตามที่ต่าง
เหนื่อยแย่เลยนะคะนั่น
ๆ เหนื่อยครับ แต่ท่านบอกว่าเป็นความเหนื่อยที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ด้วยความปีติยินดี ไม่ใช่เหนื่อยแบบทำงานเพื่อเอาค่าจ้างอะครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันต่างกันที่ใจจริง
ใช่ครับ แล้วก็มีภาพเปรียบเทียบที่เอ่อน่าสนใจที่หลวงพ่อท่านยกมา
ๆ ยังไงคะ
คือท่านเปรียบเทียบคนธรรมดาธรรมดาอย่างคนถีบสามล้อ คนขับแท็กซี่เนี่ย บางคนแม้จะหาเช้ากินค่ำแต่ศรัทธาแรงกล้ามาก เอาซองผ้าป่าไปช่วยบอกบุญต่ออีก
ค่ะ
ขณะที่คนมีฐานะบางคน กลับแบบว่าปิดประตูใส่เลย หรือบางทีก็แจ้งตำรวจมาจับอาสาสมัครก็มี
โห มีถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ แจ้งตำรวจจับเนี่ย
มีครับ ท่านเล่าว่ามีอาสาสมัครบางคน ถูกตำรวจเรียกไปสอบสวนจริง ๆ เพราะมีคนโทรไปแจ้งว่ามารบกวนเรี่ยไรยามวิกาล
แล้วพวกเขาว่ายังไงคะ
พวกเขาก็ยืนยันครับว่าทำด้วยใจศรัทธาจริง ๆ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินส่วนตัวอะไรเลย แต่อยากช่วยชาติ อันนี้เป็นจุดที่เอ่อน่าคิดมาก ๆ นะครับ
ค่ะ สะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างในสังคมเราเหมือนกันนะคะ
ครับผม แล้วแน่นอน โครงการใหญ่ขนาดนี้มันก็ต้องมีคำถามมีข้อกังขาบ้างเป็นธรรมดา
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็มีกระแสอยู่เหมือนกันว่าเงินทองที่บริจาคไปเนี่ยจะเอาไปใช้อะไรยังไงกันแน่
ครับ ช่วงแรกก็มีความไม่แน่ใจอยู่บ้าง แต่สุดท้ายก็มีการยืนยันออกมานะครับ ว่าเงินและทองคำทั้งหมดเนี่ยจะเข้าคลังหลวงโดยตรงเลย
อ๋อ ค่ะ
เพื่อใช้ค้ำประกันค่าเงินบาทไม่มีการเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นเด็ดขาด
ซึ่งความเชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยส่วนสำคัญมาก ๆ ก็คงมาจากองค์ประธานคือหลวงตามหาบัวใช่ไหมคะ
ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ในธรรมเทศนาของหลวงพ่อสนองนี่ชี้ชัดเลยว่า คนศรัทธาในองค์หลวงตามากๆ เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของท่าน เชื่อมั่นในความทุ่มเทที่ท่านทำเพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริง
ค่ะ
ขนาดตอนนั้นท่านอายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรง โดยเฉพาะเรื่องโรคหัวใจ
ใช่ค่ะ ได้ยินมาเหมือนกัน
การที่ท่านยังเดินทางไปเทศน์โปรดญาติโยมตามที่ต่างๆ เนี่ย โอ้โห ต้องใช้กำลังใจกำลังกายสูงมากๆครับ
การที่คนคนหนึ่งนะคะสามารถเป็นศูนย์รวมใจ แล้วก็ขับเคลื่อนโครงการที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศหรือระดับโลกแบบนี้ได้เนี่ยเอ่อในธรรมเทศนาของหลวงพ่อสนองท่านอธิบายด้วยเรื่องบารมีไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ท่านอธิบายว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เป็นผลมาจากสิ่งที่เรียกว่าบารมีเต็มของหลวงตามหาบัว
บารมีเต็ม
ครับ คือการที่ท่านได้สั่งสมคุณงามความดี สั่งสมความเสียสละมาอย่างยาวนานนับภพนับชาติไม่ถ้วน จนมันเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว
ค่ะ
พอท่านตั้งใจจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ใหญ่หลวงจริงๆเนี่ย มันก็สำเร็จได้โดยง่าย เพราะมีทั้งพลังใจของท่านเอง แล้วก็มีแรงสนับสนุนจากผู้มีศรัทธาทั่วสารทิศ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งมันจะต่างจากคนที่บารมียังไม่เต็ม ที่อาจจะยังหลังเล หรือทำแล้วเจออุปสรรคเยอะทำให้งานใหญ่ๆสำเร็จได้ยากกว่า
งั้นก็หมายความว่าไม่ใช่แค่หลวงตาคนเดียว แต่คนที่มาร่วมบริจาคหรือมาเป็นอาสาสมัครเนี่ย ก็ถือว่ามีส่วนในบารมีนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ หลวงพ่อสนองท่านก็พูดในทำนองนั้น คือการที่คนเราสามารถสละทรัพย์ส่วนตัว หรือสละแรงกายแรงใจเพื่อส่วนรวมได้เนี่ย มันแสดงว่าคนนั้นมีพื้นฐานของทานบารมี หรือบารมีด้านอื่น ๆ อยู่ในใจแล้ว
ค่ะ
ส่วนคนที่ยังทำไม่ได้หรืออาจจะไม่เห็นด้วย ก็เพราะว่ากำลังใจหรือบารมีตรงนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น ซึ่งท่านก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดว่ายังต้องดำเนินต่อไปอีกนานสำหรับคนที่บารมียังไม่เต็มนะครับ
อื ม ลึกซึ้งไหนกันนะคะ แล้วแนวคิดเรื่องบารมีนี่ มีตัวอย่างที่ชัดๆ ในทางพุทธศาสนาไหมคะ ที่พอจะยกมาให้เห็นภาพได้
มีครับ มีตัวอย่างคลาสสิกเลยที่หลวงพ่อสนองท่านยกมาเล่าคือ เรื่องของสุเมธดาบส
สุเมธดาบส อ๋อ อดีตชาติของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนั้นท่านปรารถนาพุทธภูมิอย่างแรงกล้าเลย พอดีมีเหตุการณ์ที่พระทีปังกรพุทธเจ้าจะเสด็จผ่านทางที่เป็นโคลนตม แล้วทางตรงนั้นมันยังทำไม่เสร็จดี
ค่ะ
สุเมธดาบสทำยังไงรู้ไหมครับ ท่านสละตัวเองเลย นอนทอดกายลงไปบนโคลน ให้เป็นสะพาน
โอ้โห นอนเป็นสะพานเลย
ครับ ให้พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกเหยียบข้ามไปจะได้ไม่เปื้อนโคลน
เป็นที่สุดของการเสียสละจริง ๆ นะคะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นมหากุศลทิศที่ยิ่งใหญ่มาก และด้วยอานิสงส์นั้นเอง พระทีปังกรพุทธเจ้าจึงทรงพยากรณ์ว่า ในอนาคตอีกสี่อสงไขยแสนกัปข้างหน้าเนี่ย ดาบสท่านนี้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน
ก็คือพระสมณะโคดม พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานี่เอง
ถูกต้องครับ การกระทำแบบนี้แหละครับ คือภาพสะท้อนของการบำเพ็ญบารมีขั้นสูง ที่เรียกว่าบารมีสิบทัศ
มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็มีหลักๆนะครับ เช่น ทาน การให้ ศีล การรักษากายวาจา เนกขัมมะ การออกบวช หรือถือประพฤติพรหมจรรย์ ปัญญา ความรอบรู้ วิริยะ ความเพียร ขันติ ความอดทน สัจจะ ความจริงใจ อธิษฐาน ความตั้งใจมั่น เมตตา ความปรารถนาดี และอุเบกขา ความวางใจเป็นกลางครับ
ค่ะ ครบถ้วนเลย แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อหรือเข้าถึงเรื่องทางจิตวิญญาณเหล่านี้ได้ง่าย ๆ เนาะ บางคนก็อาจจะยังมีความสงสัยอยู่
ครับ เป็นเรื่องธรรมดา
สงสัยในพระสงฆ์บ้าง สงสัยในผลบุญบ้างเอ่อในธรรมเทศนามีการพูดถึงเรื่องอะไรที่อาจจะช่วยคลายความสงสัย หรือเป็นเครื่องยืนยันผลของการปฏิบัติไหมคะ
มีครับ ท่านพูดถึงปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพระธาตุ
พระธาตุ
ครับ คือการที่อัฐิหรือเถ้ากระดูกของพระอริยสงฆ์บางรูปนะครับ หลังจากท่านมรณภาพไปแล้ว มันแปรสภาพไป กลายเป็นวัตถุแข็งๆ ใสๆ คล้ายกรวดหรือคล้ายแก้ว
อ๋อ ค่ะ เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
ซึ่งในธรรมเทศนาเนี่ยหลวงพ่อสนองท่านมองว่าสิ่งนี้เป็นเหมือนเครื่องยืนยันถึงคุณธรรมความบริสุทธิ์ภายในของพระสงฆ์รูปนั้นๆ
น่าสนใจค่ะ แล้วท่านได้ยกตัวอย่างไหมคะว่ามีของใครบ้าง
ยกตัวอย่างหลายรูปเลยครับ แต่กรณีที่ท่านเน้นเป็นพิเศษคือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
อ๋อ พระอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐาน
ใช่ครับ ท่านเล่าว่าตอนแรกที่หลวงปู่มั่นมรณภาพเนี่ยอัฐิของท่านก็เหมือนกระดูกคนทั่วไปนี่แหละครับ
ค่ะ
แต่พอการเวลาผ่านไปประมาณ ยี่สิบห้า ปี อัฐิเหล่านั้นกลับกลายเป็นพระธาตุไปทั้งหมดเลย
โหใช้เวลาตั้ง ยี่สิบห้า ปี
ครับซึ่งมีความเชื่อกันว่าที่เป็นแบบนั้น เพราะว่าหลังจากท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ย ดวงจิตของท่านได้ไปบรรลุธรรมขั้นสูงสุดคือพระนิพพาน ในภพภูมิอื่น อาจจะเป็นพรหมโลกชั้นสุทธาวาส แล้วคุณธรรมนั้นก็ส่งผลย้อนกลับมาทำให้อัฐิธาตุที่อยู่ในโลกมนุษย์นี้แปรสภาพตามไปด้วย
อัศจรรย์มากค่ะ
ครับ ทำให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาหมดความสงสัยไปเลย แล้วก็มีตัวอย่างอื่นๆ อีกเช่น หลวงปู่เสา กันตสีโล หลวงปู่แหวน สุจินโน
หลวงปู่แหวนนี่เหมือนเคยได้ยินว่ามีคนจากวัดสังฆทานไปร่วมงานศพท่านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลวงพ่อสนองเล่าว่า มีคนจากวัดไป แล้วก็ได้เถ้าอัฐิของหลวงปู่แหวนกลับมา พอกลับมาถึงวัดก็พบว่าเถ้านั้นกลายเป็นพระธาตุไปแล้ว
เร็วเหมือนกันนะคะ
ครับ หรือกรณีของหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม กับหลวงพ่อวันวัดธรรมอภัยดำรงธรรม ที่ท่านมรณภาพพร้อมกันจากเหตุเครื่องบินตกนะครับ อัฐิของทั้งสองท่านก็กลายเป็นพระธาตุเช่นกัน
ค่ะ แล้วก็มีกรณีของแม่ชีด้วยใช่ไหมคะ แม่ชีบุญเรือน
ใช่ครับ แม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม ท่านเคยกล่าวไว้ก่อนเสียชีวิตว่า อัฐิของท่านจะเป็นพระธาตุซึ่งก็เป็นไปตามนั้นจริง
เป็นเรื่องที่น่าสนใจในมุมของผู้มีศรัทธานะคะ แล้วมีคำอธิบายไหมคะว่าทำไมอัฐิของพระอรหันต์บางรูปถึงเป็นพระธาตุแต่บางรูปก็ไม่เป็น
ๆ มีครับ ในธรรมเทศนาหลวงพ่อสนอง ท่านอธิบายความแตกต่างตรงนี้ไว้ง่าย ๆ นะครับ ท่านแบ่งพระอรหันต์เป็นสองสายหลักๆ
ค่ะ
สายแรกคือสายที่เน้นใช้ปัญญา วิปัสสนาล้วนๆในการบรรลุธรรม เรียกว่าสุขวิปัสสโก
สุขวิปัสสโก
ครับ สายนี้เนี่ยอัฐิท่านจะไม่กลายเป็นพระธาตุแต่จะขาวบริสุทธิ์มากๆ เหมือนปุยนุ่นหรือสำลี
อ๋อค่ะ
ส่วนสายที่สองคือสายที่ได้ทั้งกำลังสมาธิ ได้ฌานสมาบัติ และก็ใช้วิปัสสนาควบคู่กันไป อาจจะเรียกว่าเตวิชโชหรือชลพินโยก็ตามแต่ สายนี้เลยครับที่อัฐิมีโอกาสจะกลายเป็นพระธาตุได้
แล้วหลวงพ่อสนองท่านมองว่าหลวงตามหาบัวท่านน่าจะอยู่สายไหนคะ
ท่านคาดการณ์นะครับว่าหลวงตามหาบัวน่าจะอยู่ในสายหลังนี้ คือสายที่ได้ทั้งฌานและวิปัสสนา ดังนั้นอัฐิของหลวงตาก็น่าจะกลายเป็นพระธาตุเช่นกัน
ค่ะ ซึ่งก็คงเป็นเครื่องยืนยันศรัทธาให้กับลูกศิษย์ต่อไป
ใช่ครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยเสริมศรัทธา คลายความสงสัยสำหรับผู้ที่เชื่อในแนวทางนี้ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าด้วยใช่ไหมคะ ที่แตกต่างออกไป
ครับ ท่านก็เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างว่า พระธาตุของพระอรหันตสาวกทั่วไป กับพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ของพระพุทธเจ้าจะมีขนาดเล็ก ละเอียดกว่ามาก มีหลายสีสันวรรณะ แล้วก็สามารถแตกเพิ่มจำนวน แบ่งไปประดิษฐานได้มากมายถึง สิบหก ทนาน
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เชื่อมโยงกลับมาที่เรื่องของทานบารมีอีกครั้ง ที่หลวงพ่อสนองท่านเน้นย้ำมาก ๆ เลย
ถูกต้องครับ ท่านเน้นมากจริง ๆ ว่าการให้ทานเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญสู่ความสำเร็จทุกอย่างเลย แม้แต่การจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ ก็ต้องอาศัยทานบารมีเป็นกำลังสำคัญ
ตัวอย่างสูงสุดที่ท่านยกมาก็คือเรื่องพระเวสสันดรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พระเวสสันดรชาดกที่ทรงบริจาคทานแบบยิ่งยวดที่สุด คือให้ได้แม้กระทั่งลูก ชาลีกันหาแล้วก็พระนางมัทรีภรรยา ซึ่งเป็นการให้ที่ทำได้ยากที่สุด แต่ด้วยมหาทานบารมีนั่นเอง ก็ส่งผลให้พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้าย
ค่ะ ฟังแล้วก็ขนลุกเลยนะคะ เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่จริง
ครับ ซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับความตระหนี่ทีเหนียว ที่ในธรรมเทศนาเนี่ย หลวงพ่อสนองท่านก็ตำหนิไว้ค่อนข้างแรงเหมือนกัน
ๆ ท่านว่ายังไงบ้างคะ
ท่านตำหนิคนที่รวยแล้ว แต่หวงทรัพย์ ไม่ยอมทำบุญสร้างกุศลให้ตัวเอง มัวแต่คิดจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน
อืม ก็เป็นความคิดที่คนส่วนใหญ่มีกันนะคะ
ใช่ครับ แต่ท่านชี้ให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ลูกหลานอาจจะเอาทรัพย์นั้นไปผลาญจนหมด หรือเอาไปใช้ในทางที่ไม่เกิดประโยชน์เลยก็ได้
ค่ะ แล้วตัวคนหามาเองก็ไม่ได้บุญอะไรติดตัวไปเลย
ถูกต้องครับ ท่านถึงกับเล่าเปรียบเทียบเรื่องมเหสีของพระอินทร์
อ๋อ มีเรื่องนี้ด้วยเหรอคะ
ครับ ท่านเล่าว่ามเหสีสามองค์ คือนางสุจิตตา สุธรรมมา สุนันทาเนี่ย ที่ได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็เพราะในอดีตชาติเคยทำบุญสร้างสาธารณประโยชน์ไว้ เช่น สร้างศาลา ขุดสระ ปลูกต้นไม้ ทำถนน
ค่ะ
แต่มันมีอีกองค์หนึ่งคือ นางสุชาดา ตอนเป็นมนุษย์เนี่ย มัวแต่หลงในความสวยความงามของตัวเอง ไม่เคยคิดจะทำบุญเลย
แล้วเป็นยังไงต่อคะ
พอตายไปก็ไปเกิดเป็นนางนกกระยางครับ
โห จากคนสวยกลายเป็นนกกระยาง
ครับ จนกระทั่งพระอินทร์ซึ่งก็คือสามีในอดีตชาติ สงสารก็เลยลงมาสอนให้รักษาศีลห้า พอนางนกกระยางตาย ก็เลยได้ไปเกิดเป็นธิดาของท้าวเววจิติอสูร แล้วในที่สุดก็ได้กลับมาเป็นมเหสีของพระอินทร์อีกครั้ง แต่ก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่ เพราะพื้นฐานบุญมันต่างกัน
ฟังแล้วก็ได้คิดเลยนะคะ ประเด็นสำคัญก็คือต้องทำบุญให้ตัวเองนี่แหละ ดีที่สุดตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
ใช่เลยครับ หลวงพ่อท่านย้ำตรงนี้มาก เพราะบุญที่เราอุทิศให้คนตายไปแล้วเนี่ย มันไม่แน่นอนเลยว่าเขาจะได้รับหรือเปล่า
อ้าว ทำไมล่ะคะ นึกว่าทำบุญไปให้แล้วจะได้รับเสมอ
ไม่เสมอไปครับ ท่านอธิบายว่า ผู้ตายจะได้รับส่วนบุญได้ ก็ต่อเมื่อไปเกิดในภพภูมิที่สามารถรอรับส่วนบุญได้เท่านั้นเช่น เป็นเปรตบางจำพวก หรือเป็นสัมภเวสี
แล้วถ้าไปเกิดเป็นอย่างอื่นล่ะคะ เช่นไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ หรือเป็นเทวดา หรือลงนรกไปเลย
ถ้าไปเกิดในภพภูมิอื่นแล้ว ก็ไม่สามารถรับส่วนบุญที่เราอุทิศให้ได้โดยตรงแล้วครับ จิตเขาไปสู่ภพใหม่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ท่านถึงกับยกตัวอย่างเรื่องจริงเรื่องหนึ่ง คือมีเด็กคนหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเสียชีวิตที่อำเภออุ้มผาง จังหวัดตากนู่นเลยครับ
ค่ะ
แต่จิตของเด็กคนนี้ผูกพันกับวัดสังฆทานมาก เพราะเคยมาบวชมาปฏิบัติธรรมที่นี่ ปรากฏว่าพอสิ้นใจปุ๊บ วิญญาณของเด็กคนนั้นมาถึงวัดสังฆทานในทันทีเลยครับ
โห เร็วขนาดนั้น
ครับ แสดงให้เห็นว่าจิตมันไปสู่ที่ที่มันผูกพันทันที ไม่ได้รอรับส่วนบุญจากทางบ้านที่อุ้มผางเลย
ชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่านอกจากการให้ทานสร้างบุญภายนอกแล้วเนี่ย การเตรียมใจของเราให้พร้อม การปฏิบัติธรรมก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ หลวงพ่อสนองท่านจึงชักชวนญาติโยมอยู่เสมอ ให้หันมาสนใจการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ฝึกสติฝึกสมาธิเพื่อให้จิตใจเราสงบ รู้จักการปล่อยวาง ที่วัดสังฆทานเองท่านก็มีการสอนกรรมฐานเบื้องต้นอยู่ตลอด
สอนอะไรบ้างคะ
ก็สอนตั้งแต่พื้นฐานเลยครับ การเดินจงกรม การนั่งสมาธิ วิธีทำใจให้สงบ วิธีรับมือกับความคิดฟุ้งซ่าน หรือที่เรียกว่านิวรณ์ต่างๆ แล้วก็วิธีจัดการกับความปวดเมื่อยเวลาเรานั่งนานๆ
ค่ะ
ท่านยังเน้นความสำคัญของธรรมชาติด้วยนะครับ บอกว่าป่าไม้ต้นไม้เนี่ยมันช่วยให้จิตใจเราสงบได้ง่าย เหมาะกับการปฏิบัติมากๆ ถึงแม้จะมีการสร้างอาคารเพื่อความสะดวกสบาย แต่หัวใจสำคัญก็คือธรรมชาติ
อืม จริงด้วยค่ะ อยู่กับธรรมชาติแล้วรู้สึกสงบขึ้นจริงๆ
ครับ และหัวใจของการปฏิบัติที่สำคัญที่สุดก็คือ การฝึกปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ
โดยเฉพาะเรื่องทางโลก เรื่องที่ยังห่วงกังวลอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะความห่วงใยในลูกหลานที่บางทีมันมากจนเกินพอดี กลายเป็นความกังวล ความยึดติด
ค่ะ
บางทีก็ห่วงจนลูกหลานรำคาญไปเลยก็มีนะครับ ดีที่สุด แต่ไม่ต้องไปแบกรับทุกอย่างไว้ ให้ระลึกอยู่เสมอว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ทุกคนเกิดมาคนเดียว ตอนตายก็ตายไปคนเดียว
อืม จริงค่ะ
สิ่งเดียวที่จะนำติดตัวเราไปได้จริง ๆ ก็คือบุญกับบาปที่เราทำไว้เท่านั้นแหละครับ ศีลทานภาวนาที่เราสั่งสมไว้
คนที่ไม่มีบุญเป็นที่พึ่งนี่ท่านว่าเป็นยังไงคะ
ท่านบอกว่า คนที่ไม่มีบุญ ไม่มีธรรมะในใจ มักจะเป็นคนขี้กลัวครับ
กลัวอะไรบ้างคะ
กลัวไปหมดครับ กลัวอด กลัวแก่ กลัวเจ็บ กลัวตาย กลัวความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ
ค่ะ สารพัดความกลัวเลย
ใช่ครับ แต่การภาวนา การมีสติ มีสมาธิ มีปัญญาเนี่ย มันจะช่วยให้เราค่อยๆ คลายความกลัวเหล่านี้ลงไปได้ จนในที่สุดก็ไม่กลัวอะไรเลย
เป็นเป้าหมายที่น่าสนใจมากค่ะ แต่ในธรรมเทศนาเนี่ยเหมือนจะมีข้อสังเกตหรือคำเตือนสำหรับคนที่มาวัดด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ท่านก็พูดถึงปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะเจอได้แม้แต่ในวัด
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างแย่งที่นั่งปฏิบัติธรรมกันอะไรแบบเนี้ย
อ้าว มีด้วยเหรอคะ
มีครับ ซึ่งมันก็สะท้อนว่าเออ บางทีเรามาวัด แต่เราก็ยังไม่ได้ฝึกเรื่องการเสียสละ การให้อภัยกันเท่าที่ควร
ค่ะ
หรือแม้แต่ปัญหาเรื่องการลักขโมยก็มีนะครับ ท่านเตือนว่าให้ระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของตัวเองด้วย เพราะบางทีคนที่ดูเหมือนมาทำบุญ ดูดี แต่ข้างในอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นก็ได้
อืม เป็นข้อเตือนใจที่ดีค่ะว่าต้องมีสติอยู่เสมอ แม้จะอยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรม
ใช่ครับ และท่านก็สอนว่าถ้าเจอเรื่องไม่ดี หรือเจอคนไม่ดีก็ให้ฝึกให้อภัยไป อย่าไปผูกโกรธผูกเวรกันเลย
ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ จากการที่เราได้เจาะลึกธรรมเทศนาของหลวงพ่อสนองในวันนี้เนี่ย เราก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องปรากฏการณ์ผ้าป่าช่วยชาติ ที่เป็นพลังศรัทธาและการเสียสละอันยิ่งใหญ่
ครับผม
แล้วก็แนวคิดเรื่องบารมีที่ใช้อธิบายพลังเบื้องหลังความสำเร็จนั้น เรื่องของพระธาตุที่เป็นเหมือนเครื่องยืนยันศรัทธาสำหรับผู้ที่เชื่อถือ
ครับ แล้วก็ความสำคัญมาก ๆ ของการสร้างบุญด้วยตัวเอง โดยเฉพาะการให้ทานในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่
ใช่ค่ะ รวมถึงประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมเพื่อฝึกฝนจิตใจของเราให้สงบ ให้รู้จักปล่อยวาง แล้วก็คลายจากความกลัว ความกังวลต่างๆ
ครับ ครบถ้วนเลยครับ
ซึ่งแม้ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนานะคะ แต่พอฟังดูดีๆแล้ว แก่นคิดเหล่านี้มันสะท้อนถึงคุณค่าที่เป็นสากลมากๆเลย
ครับผมเห็นด้วยครับ
ทั้งเรื่องการเสียสละเพื่อส่วนรวม ศักยภาพของคนเราในการทำความดี การเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนของชีวิต แล้วก็การพัฒนาตัวเองทางด้านจิตวิญญาณ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกคนจริง
ค่ะ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดตามกันเล่นๆค่ะ
ๆ ครับ น่าสนใจครับ
คำถามแรกก็คือ ถ้าหากว่าการสั่งสมบารมีหรือคุณกรรมความดีอย่างต่อเนื่องเนี่ย เป็นพลังที่ทำให้เกิดการกระทำที่ยิ่งใหญ่มากๆ อย่างพระป่าช่วยชาติได้สำเร็จ แล้วการที่เราพยายามสร้างสมสิ่งดีๆ เล็ก ๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเราอย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้เราจะไม่ได้หวังผลยิ่งใหญ่ถึงขั้นเป็นพระโพธิสัตว์หรอกนะคะ แต่มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราหรือคนรอบข้างเราได้อย่างไรบ้าง
อืม เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็อาจจะมีอีกคำถามหนึ่งที่ต่อยอดจากเรื่องพระธาตุนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือจากเรื่องราวของพระธาตุโดยเฉพาะกรณีของหลวงปู่มั่น ที่ต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบห้า ปี กว่าอัฐิจะแปลสภาพจนหมดจดเนี่ย สิ่งเนี้ยมันอาจจะบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับศักยภาพที่ซ่อนเร้น หรือว่าผลลัพธ์ของการอุทิศตนอย่างแท้จริงให้กับเส้นทางแห่งคุณธรรม ที่บางทีมันอาจจะไม่ได้แสดงผลให้เราเห็นในทันทีทันใด หรือในชั่วข้ามคืนนะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับผม